เงินเงินปะเงินเงิน
ภาษาอีสานมันนี้เสนอคำว่าพอกะเทินค่ะ พอกะเทินหมายถึงไม่มากไม่น้อย ครึ่งครึ่งกลางกลางๆ ไม่อ่อนไม่แก่นะ
ไม่ใครอ่ะ
ถ้าถ้าพูดไปแล้วพอกะเทิน
ไม่ไม่ใครอ่ะ
ก็คือ มันจะจะดีก็ไม่ดี
ไม่คนใครอ่ะ
จะขี้เหร่หรือว่าจะขี้ร้ายมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะคะพอกะเทินเนาะ
ไม่ ใคร นายไปแล้วถ้าคนระเบิดมันก็เกิดเข้าในนะ
เช่นเรากินผักนะคะผักกระเฉดรู้จักผักกระเฉดนะคะ
ไป
ผักกระเฉดเราอยากกินหมากนะคะ
ไปไม่
ถ้าอ่อนๆมันก็กินได้มันมันอร่อย แต่พอมันพอกะเทินก็คือมันแก่นะคะ มันแก่แต่มันก็ไม่ถึงกับแก่จัดที่กินเม็ดได้ มันพอกะเทิน
ยากเลย
แต่จะกินหมากหรือว่ากินเอ่อกินผลมันอ่า มันก็กินไม่ได้ มันเคี้ยวไม่ได้ เพราะว่ามันหยาบ
บ้านเธอ
แต่เม็ดมันก็เล็กๆนะคะ มันก็จะกินไม่อร่อย
พี่อยากกลับบ้าน
มันพอกะเทิน ถ้ากินแก่ไป
กลับบ้านยังพี่นิ่ง
มันก็คือมันจะอร่อยใช่ไหม เม็ดมันจะกินได้ แล้วก็ถ้ากินอ่อน เราก็สามารถที่จะกินได้ทั้งหมด แต่พอกะเทินก็คือกินไม่ได้นะคะ เม็ดก็กินได้นิดเดียวนะคะ แล้วก็มันเคี้ยวไม่ได้นั่นแหละค่ะ
ไม่อยากเลี้ยง
พอกะเทินค่ะ พอกะเทินหมายถึง ไม่แก่ไม่อ่อนเกินไปหรือว่าครึ่งครึ่งกลางกลางๆนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ